ได้ไม่ต้องรอเอาไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอาอีกไม่เอาอีก
เอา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 ออฟเอาออฟก่อน
ไม่อีก
ออฟมาลูก
พี่ พี่ พี่พี่ที่ พี่พี่ที่เป็นนักแสดงอยู่อยู่ประมาณเส้นนี้นะลูกนะ
ครับ
อย่า คือจะทำอะไรคุณครูก็ได้ยกเว้นอย่ามาถึง มา
อย่าทำลาย
ฆาตกรรม ได้ ได้ ยั่วยุยั่วยุ
ที่บ้านออฟครับครูเก๋ มีเงินเป็น กองหลายกองเลยแล้วก็คือออฟอยากได้น้ำเยอะมาก ครูเก๋ออฟได้ไหมครับ ถ้าเกิดครูเก๋ไม่ให้ออฟนะ เดี๋ยว ต้องมีเพื่อนๆเนี่ย <laughs> คิดไม่ออกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะมาลุมครูเก๋นะ เออครูเก๋ต้องให้น้ำออฟนะ ไม่งั้นไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย ออฟต้องเอาน้ำนี่ไปให้เพื่อน
อืม ไปรุมยังไงอ่ะ
เพราะว่าเพื่อนเขาอยากกินน้ำมากอะครับ แล้วออฟก็อยากกินด้วยแต่ถ้าเกิดครูเก๋ไม่ให้ออฟตอนเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆต้องมา ลุมครูเก๋แน่เลย
ครูก็อยากกิน
อืม กูก็เหลือเหลือขวดเดียวแล้วนะออฟ
แต่ไม่ได้เพราะเพื่อนเพราะเพื่อนหลายคนครับหลายชีวิตครับ
อืม
ไม่ได้ เอางี้ ถ้าครูเก๋ไม่ให้ เดี๋ยว <laughs>
เล่นต่อ
โอ๊ย
ซีเรียส
นึกไม่ออก ยั่วยุยั่วยุ เอ่อ ยังไงครูเก๋ต้องให้ออฟ เพราะว่า
อืม ทำไมอ่ะ
กินแล้วนะ
เออ อีกแค่ยี่สิบนาทีนะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอามานี่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพราะว่า
ยั่วยุ
ยั่วยุยั่วยุ นี่นะครูเก๋ต้องให้ออฟนะ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะว่า โอ้ยคิดไม่ออก
เมื่อกี้เหมือนจะมาแล้วนะ
เออมันจะมาแล้วก็
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
แต่ต้องคิดให้ได้ไม่งั้นคืนนี้
ครับ
ใครพร้อมใครพร้อม
ห้ามกินน้ำ
อ่านิวตี้นั่นแหละ
คิดให้ได้นะยั่วยุ
เอ้ย
นิวตี้โกหก
โกหกค่ะ น้ำหนูอะค่ะครูเก๋ ขอน้ำ
ตอนไหน
หนู
อ่าหยุดเล่นถ้าเพื่อนไม่ฟังก็ไม่ต้องเล่น
หนูหนูเอามาตั้งนานแล้วอะ หนูเอามาตั้งนานแล้วอะค่ะ
เอามาเมื่อไหร่ก็เมื่อกี้ครูถือเขามา
หนูของหนูจริงๆ
ครูไม่เห็นอ่ะ
หนูเนี่ยแหละหนูของหนูจริงๆหนูถือมาหนูก็มาวางไว้
มีอะไรพิสูจน์ว่าเป็นของหนูอ่ะ
ไม่มีชื่อหรอกแต่ของหนูอะ ของหนู ของหนูจริงๆก็หนูโกหกไง
โกหก โกหกให้ โกหกให้จับไม่ได้
อ๋อไม่รู้อ่ะ
โกหกห้ามจับได้
เออ เอาเหรอ
พิสูจน์มาสิอะไรน้ำหนูนะ
หนูแกะให้ก็ได้ จริง ของหนู
ของหนูก็ต้องอยู่กับหนูดิ
เออ
ก็หนูวางไว้ครูก็มีสิทธิ์หยิบได้ใช่ป่ะหนูไม่ได้ติดชื่อไว้อ่ะ
น้องก็ครูถือเขามา นี่ครูถือเขามา
เออแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นของหนูอะ
ของหนูอ่ะ
เอ้า
มันบอกไม่ได้ว่าของหนูแต่หนูเห็นน่ะว่ามันเป็นของหนูอ่ะ อืมจริงๆ
กินน้ำดีกว่า
เออ
เออ
ไม่เอาของหนู หนูให้ครูกินไหมครูให้หนูต่อปะล่ะ
เออไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยวติดหวัด
เออ
ไม่เป็นไรหนูไม่กลัว
เดี๋ยวไข้หวัดสองพันเก้า
อู้ หนูไม่กลัว
โกหกนะโก
ให้หนูของหนู จริงๆถามคนอื่น
นี่ครูเพิ่งหยิบมาจากตู้เลย
อืม
หนูก็ไปใส่ในตู้ได้
ลายมือก็ลายมือลายนิ้วมือครูเลยนะเนี่ย
อืม
อ้าว มันก็ ไม่รู้ ของหนู ของหนูอยู่ดีแหละก็มันเป็นของหนูก็ต้องเป็นของหนูสิ
เปลี่ยนวิธี
หนูนึกไม่ออกแล้ว ไม่อะไร
โกหกให้จับไม่ได้ เมื่อกี้มันเป็นวิธีอ้อน
ยากอะ
จะอืมอยาก
อืม
เป็นวิธีอ้อน
ได้ จะเอา
วาย
วิกลวิธีเอาให้อยู่นะ ยุแย่ อะไรนะ ยุ
ยุยงยั่วยุ
ยุโยยั่วยุ
ยงยั่วยุยุแยง
ยั่วยุ
ฟ้องแม่ ไม่เอาอะ
ของนิวตี้ต้องแต่งเรื่องอ่ะ
แต่งเรื่องขึ้นมาเลยเรื่องใหญ่โตมโหฬาร
เอาเป็นเรื่องคิดซิว่าแบบถ้าไม่ได้อันเนี้ยไปจะเป็นยังไง
ตายนะ
เออเพราะนั้น
เออ
หนูโดนนะ
เรื่อง
น่าโกหกมากเลย
หนูโดนอะไรอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
หนูต้องโดนครูเก๋ลงโทษนะ หนูขอโทษ หนูหนูเหมือนอ้อนแล้วล่ะไม่เหมือนไม่เหมือนโกหกแล้วล่ะ
เออ
หนูเริ่มอ้อนละ
อืม
น้องหนู เก๋เก๋ให้หนูเถอะ ขอหนูเถอะ ไม่มันไม่มันไม่โกหกมันอ้อนอะ
เออ
โอ้มันอ้อนอะ
อาโก เอา
มันหนูนึกไม่ออก
นี่ไง
ใช่
นี่ไง
นี่ไง
นี่กลวิธีอะไร
อันนี้
ที่มันดิ้นอยู่เนี่ยกลวิธีอะไร
ของหนู
เนี่ยเรียกร้อง
ไม่ใช่โกหกแล้วผิดวิธีเปลี่ยนวิธี
นี่ไม่ได้โกหก
หนูไม่รู้ โกหกไงอะ
โกหกนี่ยังไง
แต่งเรื่องมาเรื่องหนึ่ง
แต่งเรื่อง
แต่งเรื่อง แต่งอะไรอะ
แต่งเรื่องคิดเรื่องขึ้นมาเลยเรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องอะไรก็ได้เรื่องรุนแรงมากที่ฟังแล้วต้องให้น้ำอ่ะ
เออ
มีตั้งหลายเรื่อง
ไฟไหม้
อืม เอาเอา
แล้วไงแล้วไง
ไฟไหม้อะไฟไหม้ตรงนู้นนะขอน้ำอะค่ะมันเป็นขวดสุดท้ายแล้ว
แล้วไงอ่ะ
อาจจะช่วยเพื่อนได้
ไฟไหม้ที่ไหน
ที่ที่หน้าหน้าบ้าน
แล้วใครอยู่ในนั้นบ้างอะ
แล้วมันจะช่วยได้เหรอน้ำน้อยย่อมแพ้
ไฟรู้
อ่า
แล้วมันได้เหรอ
แต่อย่างน้อยมันก็ยังโอเคไงคะมันก็อยากไป ลาดผ้าได้แล้วก็ผ้าไป ผ้าไปปิดได้ก็ช่วยได้นิดนึงนะจริงๆ
อืม
ไฟไหม้เลยนะคุณขอ
ไฟจะไหม้ได้ไงแถวนี้มันปลอดภัยจะตาย
มันอันยังไหม้เลย
ตายแล้ว ให้มันไปเถอะ
อันนี้ต้องให้นะ
อันนี้
อันนี้ให้
ก่อนที่มันจะเล่าเรื่อง
อันนี้ให้นะ
ไม่อันนี้บอกให้หยุดพูดนะอันนี้ความต้องการคือบอกว่าอ่ะหยุด
เอาไปเถอะ
อ้าวอีกอีกอีก
อีกมาลูก